ดูชัดๆแบบนี้เลย
ก็ดีมากชีวิตเปลี่ยน
ชีวิต
<laughs> เหมือนเป็นคนละคนเลยต้องมาทำค่ะ สถานที่มันดูน่าเชื่อถืออะเพราะว่าเหมือนเป็นโรงพยาบาลอะไรเงี้ยปลอดภัยโรงพยาบาลใหญ่แน่นอนไม่ใช่คลินิกแบบเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะใช่ตอนแรกกะว่าเหนียงยังไม่กล้าเพราะว่าใกล้แบบใกล้หน้าเราอะไรเงี้ยแต่พอดูไปแล้วก็โอเคนะก็เหมือนกับเหมือนเราเป็นเหมือนแผลนิดหน่อยอะเจ็บนิดนึงอะไรเงี้ย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนถ้าเหนียงต้องมีใต้คางมีไหมคะน่าจะไม่มีนะทุกคนเห็นแผลพี่เขาไหมไม่มีเลยค่ะแอดมินพยายามจะซูมแล้วก็ส่องนะคะ ไม่มีใต้หูก็ไม่มีใต้เหนียงก็ไม่มี
เหมือนไม่ได้ดูดอะเหมือนอยู่ๆก็หายไปตื่นมาหายไปเลยไม่มีใครรู้ว่าเราดูดไขมันมา
ใช่ไม่บอกใครก็ไม่มีใครรู้เลยนะ
จริงถ้าใครขี้เกียจออกกำลังกายแบบคิดนะ แนะนำดูดไขมันแป๊บเดียวออกไปเลยหมดเลยอะไรใช้เงินแก้ปัญหานะคะทุกคน
ค่ะ